เมื่อวานนี้ไอซ์เปิดประเด็นกันมาบอกว่าเนี่ยพี่ไอซ์พิสดาเนี่ยเขามีการมีน้องใช่ไหมคะแล้วก็มีการไปขอองค์เทพที่โพลีพลัสปรากฏว่าตอนนั้นก็บอกว่าอุ้ยน้องเลอาเห็นด้วยก็ไปเสร็จเมื่อวานนี้เข้าไปโพลีพลัสพอดีก็เลยมีการได้ไปรำถวายองค์เทพกันเลยทีเดียว
อืม
นี่นี่อ่ะ
เดินไปไหนคะ
เดินไปตรงนี้ไปตรงไหนคะ
นู่นอ่ะ
ไปข้างใน
นู่น
ไม่เจอใช่ไหมคะตอนนี้
ไม่เจอ
ไม่เจอ
โอเคโอเคเขาก็มา
เรามีน้องแล้วขอบคุณนะคะเนี่ยขอบคุณ
มีน้องแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
องค์สีแดงนะ
โอ้องค์พ่อนี่แหละก็คือเหมือนน้องอ่ะได้สมหวังละน้องตอนนี้ได้น้องละอยู่ในท้องแม่ไอซ์ซึ่งเมื่อวานถ่ายสิบสองราศีก็แอบไปดูท้องนะก็ยังเป็นเหมือนคนสวยคนหนึ่งที่ยังดูไม่มีท้องแต่ก็คือสามเดือนแล้วอัปเดต
นั่นเอง